ครับเปิดราคางัวแม่ลูกลูกโตแม่ครับ ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ครับ ตอนหน้าพี่น้องนี่เป็นงัวแองกัสเด้อครับ กับลูกสาวเพิ่นครับ เป็นงัวแองกัสครับ ลูกสาวเป็นลูกตัวแรกเด้อครับ อายุ 1 เดือนครับนี่ครับ ตัวแดงๆหนาๆจังซี่ครับ แม่เพิ่นทายสูง 132 บวกลบครับผมแต่ว่าวัดเรียบร้อยแล้วได้132 ครับ หัวโลนทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ หัวโลนทั้งแม่ทั้งลูกเป็นง่วงลูกตัวแรกครับ เปิดราคาไว้ 22,500 ส่งฟรีให้100 กิโลครับ พิกัดกัตการพืชผลบ้านดอนงัวครับผม นี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0902345329 ครับ โทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ เป็นง่วงลูกตัวแรกครับ เป็นแองกัสลูกตัวแรก ลูกสาวครับผม แม่ถ่ายสูง 132 ครับ ประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับ งวดเชื่องดีกินง่ายเลี้ยงง่ายครับผม ลูกสาวเพิ่นหนาดีหลายครับ นี่ครับ ไก่ไก่โทรมาคุยกันได้ครับ ส่งได้ส่งครับผมรถส่งมีครับ วัตมักครับผม 22,500 ส่งให้ฟรี100 กิโลครับ ครับคุยกันได้ครับผม